สวัสดีค่ะ ตำแหน่งต่อไปเป็นไพ่สรุปนะคะ มาดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับไพ่สรุปนะคะผมมาดูเด้อผมเพียง โอ้เทพสามตาบ่แม่นบ่แม่นพโน ไม่ใช่คุณพโนนะคะ ไม่ใช่ครูพโนค่ะ เพราะเขาอยากให้คุณขัดแย้ง อยากให้คุณนะ เป็นเดอะเบกมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความทุกข์ตรมระทมชีวิตของคุณทั้งชีวิต เขาจะให้มีแต่ความขัดแย้งขัดสนไปไหนก็มีแต่ผู้คน ไม่ชอบขี้หน้าคุณไปทำงานที่ไหนไปทำอะไรก็มีแต่ผู้คนเกลียดชัง ขัดขวางหรือคือทำให้คุณต้องเดินออกมาจากเส้นทางที่มันเจอแต่สิ่งที่มันไม่ดี อยากให้คุณมีแต่วิบากกรรม นี่ไงเจตนาของเขาคือเจตนาร้ายมากๆ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เขาคิดกระทำสิ่งนี้กับคุณนะครับผมณบัดนี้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 สิ่งเหล่านี้แล้วที่เขารอคอยจะดูความทุกข์ระทม รอดูวิบากกรรมของคุณใช่ไหม ให้มันเกิดขึ้นใช่ไหม มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหคุณเป็นใคร คุณเป็นใคร คุณดู คุณคือลูกรักของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นลูกรักของจักรวาลนะครับผม คุณได้รับการปกปักรักษาคุ้มครอง สิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันเคยเกิดขึ้นกับคุณใช่ไหม เพราะกรรมดีที่คุณสร้าง บุญบารมีที่คุณสร้าง เพราะคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา สิ่งเหล่านี้ก็เลยเกิดขึ้นเป็นเกราะคุ้มป้องกันภัยให้คุณ และท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ดูแลปกปักรักษาคุณด้วย คุณได้ดูแลกัน คุณได้ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองจากท่านใช่ไหม ลูกรักของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกรักของท่านจักรวาล แล้วคุณเห็นไหมอะไรที่อยู่รอบคุณ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบว่า คุ้มครองเกาะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสิ่งที่คุ้มกันคุณใช่ไหมถ้าเขาเข้ามาใช่ไหมมันก็จะสะท้อนใช่ปะสะท้อนกลับไปหาเขาหมดตอนนี้เหรอก็เขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสะท้อนตีกลับไปหาเขาหมดเลย อะไรที่เขาทำให้คุณเกิดปัญหาอุปสรรคกับชีวิตของคุณใช่ไหม การขัดแย้งเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไปไหนผู้คนก็ไม่ชอบขี้หน้าคุณ ครอบครัวก็โอ้โหมีแต่สิ่งที่ไม่ดี มีแต่ปัญหาอุปสรรคกับการเป็นครอบครัวเป็นแต่ทุกข์ระทมตรมตรมการเป็นครอบครัวก็ คือไม่ดีอ่ะจะเป็นครอบครัวสามีภรรยาหรือครอบครัวที่เป็นครอบครัวจริงๆ ปู่ย่าตายายบิดามารดามารดอนทำให้คุณตกทุกข์ได้ยากทุกขเวทนากับเวรกรรมอะไรก็แล้วแต่ เพราะสิ่งที่เขาทำขึ้นมาคุณใส่เวทมนต์ดำใช่ปะเนี่ยเขารอดูเขารอดูเอ้ยจะรอดูเนี่ยรอดูด้วยนะด้วยความสะใจนะกับสิ่งที่เขาสร้าง แต่บอกไว้เลยครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับ <laughs> <laughs> คุณเป็นใครเหรอครับ คุณเป็นลูกรักของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผม คุณมีเกราะคุ้มกันเห็นไหมท่านป้องกันล้อมรอบห้อมล้อมคุณ เห็นไหมเกราะแก้วป้องกันเห็นไหม มาสิครับผม สะท้อนย้อนกลับไปหมดแล้วครับผม เป็นไงล่ะ ความสะใจที่ทำกับคุณ ป่านชะนี้ณบัดนี้ก็ได้ตีวนกลับไปหา ผู้คนเหล่านั้นแล้วครับผม เขาจะเป็นใคร เราไม่รู้เราไม่ทราบได้ แต่ว่าของตีวนกลับไปหมดแล้วไปหาผู้คนเหล่านั้น เขาหมดโปรโมชั่นแล้วครับผมกับการสร้าง คุณไสยเวทมนต์ดำส่งมาให้คุณ หมดโปรโมชั่นแล้วค่ะ โปรโมชั่นของคุณบัดนี้นะครับโปรโมชั่นของคุณก็ได้ตีวนกลับไปหาคุณหมดแล้วนะครับผม นั่นแหละ เราก็ อโหสิกรรมให้เขาไป แค่นั้นเอง เพราะคุณเป็นคนที่ไม่คิดมาตร้ายกับใคร คุณอโหสิกรรมตลอด แม้กระทั่งคนที่เจตนาร้ายกับคุณทำเวทมนต์คุณไสยมนต์ดำใส่คุณใช่ไหม toxic กับคุณทุกสิ่งอย่างนะคุณคือจิตใจคุณอะคือต้องสูงขนาดไหนอะคุณอโหสิกรรมได้อะสิ่งนี้ไง ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ทั่วทั้งจักรวาล ทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ท่านเห็น ท่านเมตตา ท่านถึงมาคุ้มครองปกปักรักษาคุณและสิ่งเหล่านี้ก็ได้หลุดพ้นแล้ว เนี่ย คนมีศีลทำคนมีศีลแล้วเป็นไงล่ะ คือดูนะ ผู้คนเหล่านี้นะ คือ มันเป็นเวรเป็นกรรมของเขาเอง เราไม่ได้ คุณไม่ผิด คุณไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาโอ้โห จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเหรอครับผม คุณใส่เวทมนต์ดำนะครับ ก็จะตีวนกลับไปครับผมนี่ไงอะไรที่เขาทำกับคุณน่ะเหรอโดนครับผม ตีวนกลับไปหาเขาหมดเลย เออ เราไม่ได้โกหกอ่ะอันนี้ไพ่ที่หนึ่งใช่ไหม ไพ่ที่สองทำไมมันมืดตื้อๆอย่างงี้วะเฮ้ย ไม่รู้มืดหรือเปล่าหรือว่าเรามองตัวเองแล้วมันมืดวะ นี่นะเนี่ยที่เขาทำกับคุณใช่ไหม ครับผมคุณใส่เวทมนต์ดำตีวนกลับไปหาเขาหมดแล้วครับผมอะไรที่เขาเจตนาทำอะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละอโหสิกรรมให้เขาไป คุณเป็นคนดีจิตใจดีมีเมตตานั่นแหละ เออนั่นแหละเขาก็ได้รับเวรรับกรรมของเขาแล้วนะ วิธีแก้เหรอแก้ไม่ได้เขาต้องมาขอขมาคุณไอ้คนที่ ทำพิธีคุณไสยให้ใช่ไหม ก็บอกอย่างที่บอกอะอย่างที่กล่าวไปแล้วเนาะ เป็นรอบที่389 ล้าน ก็คือ คุณ นะอะไรนะ คือเขาเรียนผูกอย่างเดียวเรียนทำพิธีผูกอย่างเดียวใช่ปะล่ะแต่เขาไม่ได้เรียนพิธีแก้ นั่นแหละ เขาก็เลยไม่รู้ว่าแก้ยังไงแต่มันแก้ไม่ได้ แค่อย่างเดียวสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องทำก็คือเขาต้องมาขอขมาคุณ ทำพานครูมาขอขมาคุณด้วยตัวของเขาเอง และเขาถึงจะให้ จากอาการที่แบบว่าคุณไสยมนต์ดำตีกลับ ทำใครไม่ทำทำคนมีศีลนะมึงเอ้ยมึง เขาให้เกิดมาสร้าง บุญบารมี แม่มาสร้างกรรมชั่ว ชั่วช้าสามัญจริงๆ ใครสั่งใครสอน ฮะ ไปโรงเรียนคุณครูก็สอนกอไก่ขอไข่ชลชังงองู1 บวก 1 2 บวก 2อะไรก็ ใช่ไหม อะไรอ่ะไปเรียนนอกคอกมาจากไหนคุณใส่เวทมนต์เนี่ยใครอะใครสอนเฮ้ย ตายห่าแล้วกู อ๋อนี่เราเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่ามีโรงเรียนสอนอิจฉาริษยาแล้วก็เรียนทำคุณไสยเวทมนต์ด้วยตายห่าเลยก็เพิ่งจะรู้ โอ้ สาธุ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใดๆขอขมาขออภัยทุกท่านนะครับผมวาจาใดไม่เหมาะไม่ควรไม่สุภาพไม่น่ารักอะไรก็อย่าถือ ขอท่านได้โปรดอย่าถือสานะครับผมจากประถมหกตาสีตาสา คนหนึ่งครับผม ไม่รู้กฎหมายไม่รู้คำพูดคำจาอะไรที่มันเหมาะหรือมันควรหรือ คือการเป็นพูดดี คือต้องพูดอย่างไรต้องพูดยังไงเราก็คิดอย่างไรเราก็พูดออกมาอย่างนั้น ตามที่จิตเราสั่งมา ใจสั่งมา พี่เสกโลโซ พี่เสกนกกระทอดค่ะ ก็นั่นแหละก็ เนาะเราก็พูดไปตามภาษาของเราเนาะพูดออกมาจากใจ แล้วก็กับ ไพ่ที่เราเปิดออกมาก็เราก็อ่านตามครูบาอาจารย์ของเรานะที่เราเรียนมาใช่ไหมล่ะท่านสื่อมาอย่างไรเราก็อ่านไปตามท่าน เราก็เปิดให้ท่านดูเลยเนาะ คำพูดคำจาใดอะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้มีเจตนามุ่งร้ายใครทั้งนั้นนะก็ เนาะถ้าบางทีเราพูดอะไรที่มันผิดพลั้งเผลอพลั้งไปอะไรยังไงก็ ขอขมาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสาธุอย่าถือสานะคะ ถ้าใครที่แบบทำ YouTube อะไรเป็นอะบอกหน่อยนะทำยังไงอะทำยังไงให้ไม่เกิดรายได้อะ หรือ อะไรก็แล้วแต่มาช่วย ค่ะโอนค่าครูมาให้ก็ได้คนละบาท2 บาท5 บาท เนาะ เป็นค่ารถ <laughs> โอ้ยหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไปแล้วตอแหลไม่เป็นนะคะ โอ้ยท่านเจ้าค่ะถ้าหนูตอแหลเป็นนะหนูไม่ได้มาอยู่แบบนี้หรอกป่านนี้หนูโอ้โห ถ้าหนูตอแหลเป็นอะไร ท่านเจ้าค่ะ ป่านนี้หนูอยู่บนยอดต้นมะขามแล้วมั้ง บ้าบอพูดไปเรื่อยเปื่อยพูด ขอขมาค่ะ ไม่เหมาะไม่ควรกับคำพูดที่ไม่น่าจะพูดออกไป ก็ทำยังไงอะทำไม่เป็นอะใครทำเป็นอะมาสอนหน่อยนะคะ ว่าทำยังไงให้มันเกิดรายได้อะไรอะ Google AdSense อะไรก็ไม่รู้ คือต้องสมัครอะไรก็ไม่รู้ยังไง อะไรโฆษณาอะไร เฮ็ดบ่เป็นเลยสักอย่างเดียวถ้าหนูทำเป็นเลยค่ะหนูก็น่าจะเกิดรายได้แล้วมั้ง เพราะว่าทำไม่เป็นทำยังไง แต่มันก็ต้องใช้ทุนทรัพย์ด้วยใช่ไหมแต่ก่อนเราก็นั่นแหละไม่รู้ทำไม่เป็น โอ้ยถ้าทำเป็นน่ะเหรอ ก็ทำไม่เป็นเนาะใครก็ได้ซอยข่อยแน่ขอบคุณค่ะที่เมตตาหรือไม่ก็ถ้ามันยังไม่ถึงเกณฑ์อะไรก็ไม่เป็นไรก็รอต่อไปก็ ถ้าท่านจะเมตตานะคะก็โอนค่าครูก็ได้นะคะคนละบาท2บาท5บาทอะไรก็ได้ค่ะขอบคุณนะคะเฮ้ยพูดจริงนะ ก็เอาไว้เป็นแบบว่าค่าเดินทางไปทำคลิปหรือไปชาร์จแบตโทรศัพท์ เติมเน็ตใช่ไหมล่ะก็ต้องมีค่านงค่าเน็ตอะไรเงี้ยมีค่าไอติมด้วย <laughs> ค่าขนมถือว่าเป็นค่าขนมนะคะเล็กๆน้อยๆขอบคุณนะคะที่เมตตาน่ารักจังเลยอ่ะ ทำไมทุกท่านใจดีแบบนี้เนี่ยก็หนูพูดอะไรพร่ำเพรื่อพรรณนาอะไรที่มันไม่น่ารักก็อย่าถือสานะคะ ไปแล้วหนูก็ว่าไม่เหมาะไม่ควรหรอกที่จะพูดแบบนี้เนาะ ไปแล้วนะคะอย่าถือสานะคะลืมมันไปเถอะว่าหนูพูดอะไร เหลือขอให้ท่านโปรด <laughs> ลืมไปเถอะค่ะว่าหนูพูดอะไรนะคะไปแล้วค่ะ กูไม่น่าพูดเลยกูอายเขาว่า ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข อยู่ในบรรทัดฐานของความดี ของท่านนะคะผม ไม่น่าพูดเลยคำนั้นอะพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้ <sighs> วันนี้ถ้าเราเป็นคนดีจิตใจดีทุกสิ่งอย่างผู้คนก็จะมองเห็นเราเองนะคะผมไม่ต้องไปใช้หรอกไอ้คุณทรงคุณไสยเวทมนต์ดำอะไรไม่ต้องไม่จำเป็นนะ เนาะ งามอย่างมีคุณค่า ต้องใช้สบู่เบนเน็ตสิคะ เกี่ยวอะไรเนี้ย อ่ะไปแล้วขอได้รับการสนับสนุนโดย ดอกต้นข่อยแล้วก็ต้นเฟื่องฟ้ากระถางสวยๆ ร้านสวยๆ แล้วก็วิวสวยๆขอบคุณวิวสวยๆนะคะฝั่งนู้นก็เป็น โรงแรมค่ะเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นโรงแรมมั้ง อุ๊ยเมื่อกี้เห็นมีผู้บ่าวนั่งมองด้วยแหละ ผู้บ่าวฝรั่งแล้วหล่อ <laughs> นิดนึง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  เขานั่งมองไงเขายืนดูไงว่าเอ๊ะเราทำอะไร ไม่หรอกแล้วว่านะเขาน่าจะมองคนบ้าว่ะ <laughs> โอ้ยยายป้านี่ไปทำอะไรไว้เนี่ยมาเดินเลอะๆเลือนๆอยู่คนเดียวเนี่ยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะทุกท่านที่เมตตากรุณาเอ็นดูเข้ามารับชมรับฟัง วาจาใดไม่เหมาะไม่สุภาพอะไรประการใดก็ขอท่านโปรดเมตตาติเตียนติติงบอกกล่าวนะคะผมจะได้ไม่ประพฤตินะคะผมสาธุขอบคุณค่ะ สาธุ